อาหารเป็นพิษ คิดแล้วเครียด
ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรากลับมาเรื่องไส้เรื่องพุงกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะพูดเกี่ยวกับโรคที่เกิดจากความสกปรกและเชื้อโรคแบคทีเรีย นั่นก็คือโรคอาหารเป็นพิษจะเป็นยังไง ไปดูกันเลย อาหารเป็นพิษ เกิดจากการรับประทานอาหารหรือดื่มน้ำที่มีการปนเปื้อนทำให้เกิดอาการคลื่นไส้ อาเจียน ท้องเสียหรือปวดท้อง ซึ่งอาการส่วนใหญ่มักไม่ร้ายแรงมากนัก แต่หากเกิดอาการรุนแรงขึ้น ก็อาจทำให้ร่างกายเสียน้ำและเกลือแร่จนเป็นอันตรายได้ อาหารเป็นพิษเป็นเรื่องใกล้ตัวที่สามารถเกิดได้กับคนทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่เด็กไปจนถึงผู้สูงอายุ โดยเฉพาะในประเทศเขตร้อนอย่างเมืองไทย ที่เชื้อโรคสามารถเจริญเติบโตได้เป็นอย่างดี ดังนั้นจึงควรระมัดระวังในการรับประทานอาหารอยู่เสมอ เพื่อป้องกันการเกิดภาวะนี้ อาการของอาหารเป็นพิษ ผู้ที่ได้รับเชื้อส่วนใหญ่จะแสดงอาการภายใน 1-2 วัน ขึ้นอยู่กับประเภทและปริมาณของเชื้อที่ร่างกายได้รับเข้าไป โดยอาจมีอาการหลังรับประทานอาหารไม่กี่ชั่วโมง หรือนานเป็นสัปดาห์หากได้รับเชื้อรุนแรง โดยอาการป่วยของผู้ที่เผชิญภาวะอาหารเป็นพิษมีดังนี้ รู้สึกผะอืดผะอม คลื่นไส้ อาเจียนติดต่อกันหลายครั้ง หรืออาเจียนเป็นเลือด มีอาการปวดท้องแบบบิดเกร็งเป็นพักๆ เนื่องจากการบิดตัวของลำไส้ ถ่ายบ่อย ถ่ายมีมูกหรือเลือดปน ไม่อยากอาหาร มีอาการสูญเสียน้ำ เช่น รู้สึกเหนื่อยง่าย อ่อนเพลีย วิงเวียนศีรษะ หมดเรี่ยวแรง มีอาการทางระบบประสาท เช่น มองเห็นไม่ชัด แขนเป็นเหน็บ หมดเรี่ยวแรง ทั้งนี้ผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงดังต่อไปนี้ ควรไปพบแพทย์ทันที และไม่ควรซื้อยามารับประทานเอง เพราะอาจทำให้อาการแย่ลงได้ ปากแห้งกระหายน้ำอย่างมาก ปัสสาวะน้อยหรือไม่ปัสสาวะเลย ปัสสาวะมีสีเข้ม หัวใจเต้นเร็ว ความดันโลหิตต่ำ อ่อนเพลีย วิงเวียนศีรษะและหน้ามืด ส่วนเด็กและทารกจะมีภาวะขาดน้ำ นอกจากอาการผิดปกติข้างต้นแล้ว ยังมีอาการอื่นๆร่วมด้วย เช่น ตาโบ มีน้ำตาไหลออกมาน้อย หรือไม่มีน้ำตาขณะร้องไห้ อาเจียนถี่ หรืออาเจียนอย่างต่อเนื่องนานกว่า 12 ชั่วโมง มีเลือดปนในอาเจียนหรืออุจจาระ ตามัวหรือมองเห็นไม่ชัด ปวดท้องอย่างรุนแรง โดยอาการปวดไม่ลดลงหลังจากอุจจาระไปแล้ว ท้องเสียร่วมกับมีไข้สูงเกิน 38 องศาเซลเซียส การป้องกันอาหารเป็นพิษ ดูแลอนามัยส่วนบุคคล ความสะอาดเริ่มต้นได้ด้วยตนเอง โดยควรล้างมือก่อนและหลังรับประทานอาหารให้เป็นนิสัย หรือหลังสัมผัสสิ่งสกปรกและเชื้อโรคจากแหล่งต่างๆรอบตัว เช่น จับราวบันได กดปุ่มลิฟต์ สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยโรคต่างๆ เป็นต้น บริโภคอาหารที่ถูกสุขลักษณะ ควรเลือกรับประทานอาหารที่ปรุงสุก สดใหม่ หรือผ่านความร้อน เพื่อช่วยฆ่าเชื้อโรคที่ปนเปื้อนในอาหารก่อน ควรเก็บอาหารเข้าตู้เย็น ไม่วางทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้อง เพราะอาจทำให้เชื้อโรคเจริญเติบโตได้ เมื่อต้องการรับประทานอาหารอีกครั้ง จึงนำมาอุ่นให้ร้อนก่อน จะเก็บและเตรียมอาหารอย่างปลอดภัย ดูแลรักษาความสะอาดบริเวณที่เตรียมอาหาร ปรุงอาหาร หรือเก็บอาหารให้ถูกสุขอนามัย เช่น แยกเก็บเนื้อสดออกจากอาหารชนิดอื่นๆ เพราะเชื้อแบคทีเรียส่วนใหญ่อยู่ในอาหารจำพวกนี้ หรือล้างผักและผลไม้ให้สะอาด ปราศจากสิ่งสกปรก ยาฆ่าแมลง สารเคมี หรือสารตกค้างต่างๆ ก่อนนำมารับประทานหรือปรุงอาหาร รวมถึงเก็บรักษาอาหารประเภทที่บูดเสียง่าย ให้อยู่ในอุณหภูมิที่เหมาะสม มีความเย็นทั่วถึง ไงกันบ้างครับ กับโรคอาหารเป็นพิษ ทุกคนก็อาจจะพอรู้กันมาบ้างแล้วนะครับ ผมแค่มาเสริมให้ แล้วทุกคนก็ต้องเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันให้เหมาะสมกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ